เขาจะไปกระตุ้นให้ตับเนี่ยหลั่งฮอร์โมน ไอ จี เอฟ วัน ออกมา เมื่อมีการหลั่งฮอร์โมน ไอ จี เอฟ วัน ออกมา มันจะไปกระตุ้นการสร้างกระดูก แล้วก็สร้างเนื้อเยื่อส่วนปลายของกระดูก แล้วก็กระดูกอ่อน ส่งผลให้มีการซ่อมแซมแล้วก็เพิ่มมวลกล้ามเนื้อได้มากขึ้น นี่คือ indirectly นะคะ มันจะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานของฮอร์โมนได้มากขึ้นนะคะ การสะสมมวลกล้ามเนื้อเพิ่ม endurance ของกล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อทำงานได้อึดและทนและแล้วก็ทำงานได้นานมากขึ้น นี่คือ indirectly การทำงานด้วยฮอร์โมน ไอ จี เอฟ ที่ถูกกระตุ้นได้ฮอร์โมน growth hormone นั่นเอง นี่คือหน้าที่แบบอ้อมๆของเขาตัวต่อไปนะคะ ตัวไทรอยด์ฮอร์โมนนะคะ ตัวไทรอยด์นะคะฮอร์โมนเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ผลิตฮอร์โมนไทรอยด์เข้าสู่กระแสเลือดนะคะ อ่า ใช่ ตัวนี้คือภาพรวมของฮอร์โมนทั้งหมดที่มีผลต่อน้ำหนักตัวของเรานะคะ ตัวต่อมไทรอยด์นำหน้าที่ผลิตฮอร์โมนเข้าสู่กระแสเลือด ช่วยควบคุมเรื่องของการเผาผลาญและเพิ่มระดับการเผาผลาญพลังงานของร่างกาย ช่วยรักษาอุณหภูมิของร่างกายให้เรารู้สึกอบอุ่นอยู่ตลอดเวลานะคะ ช่วยรักษาระดับไขมันในเลือด อารมณ์ความรู้สึก รวมไปถึงความแข็งแรงของกล้ามเนื้อด้วยนะคะ หากต่อมไทรอยด์ทำงานผิดปกตินะคะ ผลิตฮอร์โมนออกมาได้น้อย ความสามารถในการเผาผลาญก็จะต่ำลงกว่าปกติ น้ำหนักก็จะเพิ่มได้ง่ายนะคะ ทีนี้ตัว growth hormone เองเนี่ย มันตัวที่ไป reset ได้นะคะ